ที่ไม่เคยเปิดเผยความในใจ
ก่อนที่จะตอบอะไรเนี่ยเปิดก่อน
ที่ฉัน
ล็อกเสีย
ล็อกเสีย อ้าวไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยแสงก้า
นั่นแน่ เป็นห่วงผมใช่ไหมล่ะ เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะนะนะนะ หลบหลบหลบ เป็นถึงด็อกเตอร์ป้อมป้อมเปิดเปิด เปิดหน้าต่างรับชายยามวิกาล ถึงว่าล่ะคราวที่แล้วโดนลอบทำไม่ดีไม่ร้ายเอ๊ะ หรือว่าจงใจเปิดไว้ เพื่ออ่อยให้ใครปีนเข้ามาฮะ ฮะ โอ๊ย นี่นี่นี่เล่นแรงตลอดเลยนะ
จะไปไหน ลองของเล่นใหม่ของฉันก่อน
นั่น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  จะลงโทษน้องไงดีล่ะทีนี้
อย่าทำอะไรน้องเลย น้องกลัวแล้ว
อืม สงสัยคงไม่ได้นะ น้องคิดจะทำร้ายพี่ พี่ก็ต้องลงโทษให้สะสม
อย่าหาว่าน้องไม่เตือนนะ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ โอ๊ย ยิกโดนไส้ติ่งพอดีเลยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
แผลแค่นี้ไม่เป็นไรมากหรอกนะเดี๋ยวก็หาย กลับไปได้แล้ว
โห ไล่จริงๆเลยนะ
มันดึกแล้วฉันเหนื่อย
คุณก็ไปนอนสิ จะบอกผมทำไมนี่บ้านคุณนะ
นี่เลิกกวนประสาทฉันได้ละออกไป
อยากรู้จริงๆเลยว่าคนเมื่อกี้เนี่ยจะโดนไล่แบบเดียวกันกับผมหรือเปล่า
นี่ นายมาแอบดูฉัน ได้ ตรวจสุขภาพจิตครั้งหน้าเจอดีแน่
แพรไพลิน ผมมา เพราะผมห่วง
เป็นห่วงฉัน
ห่วง ห่วง ห่วงตัวเอง กลัวว่าจะไม่มีใครเซ็นใบประเมินให้ผมเดือนหน้า อ่าด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ คิดว่าผมเป็นห่วงคุณละเซ่ คุณเนี่ย มั่นใจในตัวเองเกินไปหน่อยนะผมจะบอกอะไรให้คุณนั่นแหละที่สมควรจะไปตรวจสุขภาพจิต ใส่ชุดเซ็กซี่เกาะอกถือปืนไล่ยิงผมกลางงานแบบนั้นเนี่ย คิดว่าเท่ตายอะฮะ สมองคุณนั่นแหละที่มีปัญหาอาจจะถึงขั้นวิปริตเลยด้วยซ้ำ น้ำในหูไม่เท่ากันก้านสมองหักป๊อปป๊อเนื้อเยื่อในสมองถูกทำลายหรือไม่ก็โดนกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงสมควรที่จะส่งไปบำบัดจิตโดยด่วน
นี่ ครั้งนี้เป็นน้ำเปล่า แต่ถ้าเกิดครั้งหน้าจะเป็นน้ำยาล้างโถส้วมโรงพยาบาลให้สมกับปากโสโครกเหม็นเน่าไร้การบำบัดอย่างนาย นายต่างหากที่วิปริตคิดว่าตัวเองเก่งเจ๋งเท่หรือไงหรือว่าคิดตัวเองเป็นกัปตันอเมริกาควงปืนสู้โจรนี่รู้ไว้เลยนะถ้าไม่ได้จ่าสมิงนายคงโดนกระสุนปืนลงไปนอนดิ้นกระเดวกระเดวกับพื้น และฉันเนี่ยแหละจะผ่าพิสูจน์หัวสมองนายออกมาเองว่าไม่มีอะไรดีเลยนอกจากไดเน่าๆ
ผมมั่นใจว่าผมมีดีกว่าที่คุณคิด
ไม่ต้องบอกฉันก็เห็นกับตาแล้วว่าคนหน้าตาพื้นๆมีขายตามเซเว่นอย่างนายเนี่ยไม่มีส่วนดีอะไรเลย จ่าสมิงที่ดูเพี้ยนๆซะอีกที่เป็นคนช่วยชีวิตทุกคนเอาไว้ สำหรับฉันฮีโร่ตัวจริงคือจ่าสมิงไม่ใช่นาย
จ่า
ครับ
จ่ารู้จักคนที่เข้าไปขโมยเพชรยอดขลังใช่ไหม
ถ้ารู้จักก็ตามไปจับมาเลยสิครับมาเดินหาแป๊ะตรงนี้เหรอครับ
มีอะไรผิดปกติเหรอจ่า หรือ หรือว่าเป็นสายของมัน จ่า จ่าเป็นอะไรเนี่ย
หัวใจ
หัวใจ
โอ้โหยิงมาเลยจ้ายิงสอนรักปักปกหัวใจพี่สมิงเดี๋ยวนี้เลยนะขาวสวยมวยเอ็กอย่างงี้พี่หมิงยอมตาย
โอ้โหจ่า ผมทนไม่ไหวกับจ่าแล้วนะ ผมไม่มีเวลาเล่นนะจ่า นี่ ผมอยากจับมันให้ได้ก่อนที่มันจะไปก่อเรื่องอีก
อ่าก่อเรื่องอะไรอีกแล้วครับ
ก็ไอคนที่สู้กับจ่า มันเป็นใคร
มันกลับมาแล้วครับ ไฟดำ ศาสตร์แห่งความชั่วร้าย ที่จะกำจัดความดีทั้งสิ้นบนโลกใบนี้
และไอ้สายดำเนี่ย มันมีพลังมากมายมหาศาลไม่มีข้อจำกัดเลยหรือไง
มันมีนะครับ ทุกครั้งที่ใช้พลังมืด มันก็ต้องพักฟื้นช่วงระยะเวลาสักหนึ่งตะวันหนึ่งจันทรายกเว้นว่าถ้าเกิดว่ามันได้ศาสตราวุธทั้งสี่เมื่อไหร่แล้วก็ พลังมืดของมันจะเป็นอมตะนะครับ
ทอลุง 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 ทอลุง
คราม
ทอลุง
คราม
ทอลุง
ครามได้ยินฉันไหม
ทอลุง
คราม ฉันอยู่นี่แล้วไงคราม คุณฟื้นแล้ว เป็นไงบ้าง เจ็บมากไหม
ผมดีใจนะ ที่ตื่นมาเห็นหน้าคุณเป็นคนแรก ทอลุง ออกจากโรงพยาบาล มาแต่งงานกันนะ
เพิ่งรอดตายมาหวุดหวิด ยังจะมาตลกอีกนะ
ก็ผมไม่อยากรอแล้วนี่
รู้ไหม ว่าคุณเกือบจะไม่รอดแล้วนะ ยังมีวัตถุอีกชิ้นหนึ่ง ฝังอยู่ในช่องอกใกล้หัวใจ แต่ว่าหมอตัดสินใจยังไม่ผ่าออก เพราะว่าร่างกายคุณเสียเลือดมากเกินไป
งั้น ผ่าพรุ่งนี้เช้าเลยได้ไหม บ่ายๆจะได้แต่งงานกัน
พูดเป็นเล่นไปได้ค่ะ ฉันรักคุณนะ คุณห้ามเป็นอะไรรู้ไหม สัญญากับฉันนะคราม
ครับ สัญญาครับ
แสงกล้านายไม่รับโทรศัพท์ฉันอีกแล้วนะ จะไปเจอกันที่ยิมยูโดไง
จัดเตรียมของให้เรียบร้อย คราวนี้ผมคงไปด้วยไม่ได้
เบี้ยวฉันอีกแล้วอ่ะ
ต้องรีบไปพบท่านนายก
ทานผลไม้ซะหน่อยนะ จะได้กินวิตามินเยอะๆอ่ะ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวมีใครมาเห็นหรอก อืม
ก็ดีสิ จะได้มีคนอิจฉา
อืมปวดแล้วยังตลกอีก
นี่ หมอนัดผ่าตัดอีกเมื่อไหร่อะครับ
อาทิตย์หน้า ร่างกายคุณน่ะต้องแข็งแรงกว่านี้นะ
ผมอยากมันออกไปจากตัวเร็วๆจัง จะได้ไปตามล่าโจรประหลาดนั่น
ค่ะ ผู้กองอยากจะหายปวดเร็วๆอ่ะก็ต้องเชื่อฟังพยาบาลส่วนตัวคนนี้ห้ามดื้อแล้วก็ห้ามบ่นด้วย
โอเคครับ ไม่ดื้อ ไม่บ่น อยากให้กินอะไรก็จะกินครับ
ดีมาก อ่ะ งั้นกินฝรั่งของโปรดของคุณ
กินไม่ถึงนะครับ
นี่เอาอีกแล้วนะอืม
เขารู้
อืม
เผื่อไหมที่ต้องนั่งดูแลคนป่วยอะ
ไม่หรอก ต้องหัดไว้
หันไปทำไมอะ
ก็ เพราะว่ามีคนรักเป็นตำรวจหนุ่มไฟแรง ชอบเสี่ยงตายทุกสถานการณ์เลยนะสิ
อืมไม่เอาสิ ไม่ชอบเลยเรียกว่าคนรัก อืม เรียกใหม่นะ นี่คนจะแต่งงานกันแล้วนะ
อะไรอ่ะเรา จะให้เรียกว่าอะไรอ่ะก็ยังไม่ได้แต่งกันซะหน่อย
ก็หัดไว้สิ ที่รัก อืมเรียกสิจ้าที่รัก
ที่รัก นี่ถ้าไม่ปวดนะฉันตีคุณแน่
อืมใจร้ายอะ
คำนะ